ช่วงสุดท้ายของสหภาพกีฬาค่ะ ช่วงนี้อย่างที่บอกไว้นะคะ SMS 4221565 เราแจกเสื้อจาก I am ทีมไอเดียขอนแก่นนะคะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาประกาศผู้โชคดีละกันนะคะ ท้ายรายการช่วงนี้ไปดู 10 อันดับประตูสุดสวย
เดี๋ยวก่อนจะไปเท้าความกันนิดนึง
เท้าความ
ประเด็นที่เอา10 ประตู 10 อันดับประตูสุดสวยของทีมเชลซีประจำฤดูกาล 2012 ถึง 2013
เพราะอะไรถึงเชลซีอะ
เป็นการต้อนรับการกลับมาของโชเซ่ มูรินโญ่
อยู่ทีมเดียวกับเขาหรือไงเนี่ย
เอาใจแฟนเชลซีหน่อย
อ๋อดีน่ารักน่ารักชอบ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 โอเค
นะครับอ่ะ
นะเท้าความเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ไอ้งั้นไปดู10ประตูสุดสวยกันดีกว่า
ไป
เริ่มอันดับที่10กันก่อนเลย
นะครับอันดับ10 ไป
นะคะ อันดับ 10เป็นแกรี่เคฮิลนะคะพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นเกมในพรีเมียร์ลีกนะคะเกมนี้นะคะปั๊บ volley เข้าไปสวยมาก
ยิงยังไง โอ้โห แสกหน้าเลย
เรียบร้อยโอ้โห ไม่โดนหน้า <laughs> ไม่โดนหน้า เรียบร้อย volley เข้าไปได้เจ๋งมาก
งดงาม
งดงามมาก นี่
นี่อันดับ 10อันดับ 9เอดองอาซาในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เทเวลา ค่ะ ค่ะ
ในเกม FA ครับ อุ้ย
โอ้
เดแกไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
<laughs> นี้ ดูดิจับแล้วปั่นดื้อๆเลยอ่ะ โอ้โหโค้งซบเสาสองทันที
โอ้โห ไปเวอร์
จับหนึ่งทีหนึ่งทีแล้วปั่นเลย
สองทีละ นี่อันดับ9ไปดูอันดับ8กันบ้างค่ะ อันดับ8เป็นพี่แฟรงค์ลัมพาร์ดนั่นเองเป็นเกมที่พบกับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกค่ะปึ๊บเรียบร้อยโอ้โหซัดเต็มข้อ นึกว่าจะชนคานไม่ชนนะคะ ป๊าบ
ก้มหน้าก้มตายิงนี่คิดอะไรบ้างไหม
โอ้โหยิงนี่ยังกะจะเตะผู้เล่นนิวคาสเซิลเลย ซัดเมื่อกี้นี่ท่านหลบไม่ทันนี่ตายนะ
โอ้โห
ตรงตะข่ายเข้าไปเต็มๆนะคะ
อ่ะต่อไปเป็นอันดับ 7เป็นอดีตกองหน้าที่เคยสร้างชื่อกับลิเวอร์พูล
อ่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายก็มาอยู่กับเชลซี
มาอยู่เฉย เงียบกริบ
เฟร์นันโด ตอเรสเกมพบกับรูบินคาซานในศึกยูฟ่ายูโรปาลีก
ค่ะ ว้าว
อันนี
โอ้โห้เป๊ะ
ประธานช่องทองประธานช่องทอง
โอ้โห ชอบลูกนี้มากเลยอ่ะ
เรื่องส่วนตัวปะเนี่ย เรื่องส่วนตัวปะเนี่ย
นานๆนี้จะเห็นเขายิงสวยๆนะเขาอยู่ทีมก็เงียบเหมือนกันนะเนี่ย เขาเป็นอะไรที่หน้า
ฮะ
เป็นหน้ากากเหล็กอินซีเหล็กวะนะ
ดูเดอะแมทเยอะ ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
เป็นไอ้นี่เนี่ยเลิศนะอันดับ6ค่ะ อันดับ6เป็นหน้าของเดมบ้าบาย้ายไปแล้วนะคะเป็นเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน FA ครับ
โอ้
ไปปะ นี่โอ้โหเป็นไงล่ะ ดูอีกมุมดูอีกมุมโอ้โห เฉือนไปต้อยอ่ะเกือบออกแล้วด้วย
ต้อยหนึ่ง <laughs> นี่มันนิดมากเลยต้อย อ่ะอันดับ5เอดองอาซาอีกแล้วนะครับเกมพบกับสโต๊กซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ค่ะ
แล้วยังไงอ่ะเอาดื้อๆเลยโอ้โห
ไหนอ่ะ เอ้ยหุย
ลูกนี้ดูดีมีติดไซด์นิดนึง สยิวเลย
โอ้โห สยิวเลยนะ <laughs> ผมว่าติดไซ
ใส่
เราก็ไม่รู้ โอเค
มีติดไซด์เข้านิดนึง นี่ไงไม่ยอมมีใครเข้าก็ยิงซะเลย
อ๋อ นี่โอ้โหผู้รักษาประตูพุ่งถูกทางแต่เกือบไม่ได้อด
โอ้โหหนีมือหนีมือ
เอาไปดูอันดับ 4 เป็นดาวิดลุยนะคะ เกมนี้พบกับ FC บาเซลค่ะเป็นเกมยูฟ่ายูโรปาลีกนี่ไง
โอ้โห
เป็นไงล่ะ
สาบานนี่คือเซนเตอร์ยิง
<laughs> จริง
สาบานไม่ได้คือเซนเตอร์ยิง
นี่เป็นไงแล้ว
โกได้แต่มอง
ชอบตอนที่เขาล้มลงไปนอนกับพื้นแล้วยิ้มมากที่สุดแล้วแหละ
อันดับ3ออสการ์นะครับเกมพบกับชัคเตอร์โดเนตศึกยูฟ่ายูโรปาลีก
ค่ะ
โอ้ยิงดื้อๆเลยอ่ะ
ว้าบเรียบร้อย โอ้โห
น้ำหนักดีน้ำหนักดี
ใช้ได้เนี่ยยิงไกลพอสมควรเลยเนี่ย
ต้องบอกว่าโกพลาดด้วยออกมาตัดแล้วไม่ขาด
จริง จะกลับไปก็ไม่ทันละ
ตัวก็
ให้ไปต่อไปก็ไปไม่ไหวนะคะไปดูอันดับ2ค่ะ อันดับ2เป็นคนเดิมเลยที่หัวฟูของเราดาวิดลุยเหมือนเดิมแต่เกมนี้เจอกับฟูลแลม
นะครับ
เป็นเกมในพรีเมียร์ลีกค่ะ
อืม
ดู
แล้วยังไง
เปิบส่งต่อ ลุยของเรา
อย่าบอกนะ
ป๊าบโอ้โห
พี่อะไรอยู่เนี่ย ไม่ต้องเล่นแล้วเซนเตอร์อะ
จริงๆอย่าเล่นเลยพี่แกยิงได้เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวเลยเหรอไม่เคยชิมเหมือนเนี่ย
ไม่รู้จะพูดว่าไงดีเหมือนกัน
อ่ะอันดับหนึ่ง ลูกนี้ต้องบอกว่าน่าจะตั้งใจ
ค่ะ
น่าจะเป็นความตั้งใจดูดีๆการจับบอลจังหวะแรกของออสการ์ในเกมกับยูเวนตุสศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดูจังหวะแรก
ค่ะ จังหวะแรกปั๊บ
ควายมาแล้วยิงเลย
โห
คือดูหลายรอบมากน่าจะตั้งใจ
เฮ้ย
น่าตั้งใจจังหวะแรกตั้งใจควายมาแล้วกลับมายิง ปึ๊บ
โอ้
เห็นไหม
โหอย่างเท่อะ
งดงามสมควรสมควร
มันทีมเทพหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ก็อวยเกินไป
รู้สึกเป็นส่วนตัวมากเลย
ก็อวยเกินไป
เจอส่วนตัวเหลือเกิน
นะครับ
นี่ก็เป็นผลงาน10ประตูสุดสวยมาเอามาดูเฉลย
ถึงเวลาเฉลย
ของเราคือ
ผู้โชคดี นะครับที่จะได้เสื้อของทีมไอเดียขอนแก่น
ค่ะได้แก่หมายเลข ค่ะ
0810319 ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
นึกว่าจะไม่มี
มีซีนะครับ
ไม่บอกนี่ก็จบเลยส่งมาว่าไอเดียขอนแก่นได้แชมป์ครับผลงานชนะ 14 นัดรวดจากเด็กน่าน FC สหภาพกีฬาค่ะก็รับไปนะคะสำหรับเสื้อแอมสโมสรไอเดียขอนแก่นค่ะ
นี่
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ายังมีเสื้อจากไอแอมมาแจกกันอีกเหมือนเคยแน่นอนต้องติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาประชาสัมพันธ์กันให้ทราบอย่างต่อเนื่องละกันวันจันทร์หน้าก็ติดตามแล้วกันนะคะว่าจะเป็นเสื้อของสโมสรอะไร
ครับ
โอเคยินดีด้วยค่ะ
อ่ะวันนี้มาดู SMS
สักนิดนึง
กันนิดนึงนะครับ
ค่ะ
สวัสดียามเย็นค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่ทั้งสองนะคะแจน
ค่ะ ค่ะทักทายพี่ป๋องนะคะและน้องออมที่น่ารักรวมถึงทีมสหภาพกีฬายามเย็นนะคะ
สวัสดีครับ เชียร์ทีมเก่งกิเลนผยองเมืองทองคือแชมป์เมืองไทย
เขาบอกว่าให้ปิดรายการแล้วอะ
กี้ชู SMS <laughs> กำลังจะคุย
เขาบอกให้ปิดรายการโอเคขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมานะคะใครที่ยังไม่ได้ของรางวัลไม่เป็นไรติดตามรายการของเราสหภาพกีฬาของเราเนี่ยได้ทุกสัปดาห์เดี๋ยวมีมาแจกกันแน่นอนไม่ต้องน้อยใจละกันนะคะก็ติดตามกันใน Facebook ด้วยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยค่ะเวลา
หมดแล้ว
เวลา ของรายการ
17 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 30 นาที ครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วเราสองคนและพี่ๆทีมงานสหภาพทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ